สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่องออมสตอรี่ค่ะวันนี้เวลาประมาณ 5:58แล้วค่ะแต่นี่คือดูเวลาในโทรศัพท์แล้วดูในนาฬิกาเป็นวงกลมอย่างเงี้ยมันน่าจะประมาณ6 โมงแล้วค่ะ พี่เล ถากหญ้าอยู่เหรอ
นั่นแหละทีนี้ ข้อที่จริงมันนี่ไม่มีหรอกว่าพิสูจน์ไม่ได้
แล้วก็อย่า พูดคำหยาบใส่ช่องในช่องกันแล้วกันนะ ไป บ๊ายบายวันนี้คือจะมาแบบ ถ้าใครต้องการทำคอนเทนต์อะไรก็คือคอมเมนต์มาแต่บางคลิปอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้เพราะว่าคือคลิปนี้เอาสำหรับดูสำหรับเด็กเท่านั้นค่ะบางคลิปอะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าก็คือไม่ให้คอมเมนต์โดยอิสรภาพเท่าไหร่ค่ะคือห้ามเม้นคำคือกฎการเม้นก็ในช่องนี้ก็คือห้ามพิมพ์คำหยาบในช่องแชทในคอมเมนต์ค่ะสอง ก็คือมีแค่ หนึ่งข้อค่ะคือเพราะว่านึง แล้วก็คือแล้วก็ห้ามว่าทางของช่องด้วยค่ะ ไป เพราะว่าไม่งั้นจะปิดการให้การคอมเมนต์ประมาณ2 สัปดาห์ค่ะถ้ามีคนด่าหนึ่งคนนะคะ ไป อาจคลิปบางทีมันจะอาจจะติดบางบ้างอาจจะติดบ้างนะ เพื่ออะไรแล้วจะกลัวถ่ายติดกล้องทำไมเนี่ย อะไร นี่ก็ได้ด้วยหรอกกลัวเป็นยูทูบเบอร์ อะไรคะ อะไรพี่ลีหนูถ่ายกล้องหน้า ไป วันนี้คือ ใกล้จะสอบแล้วค่ะอาทิตย์หน้าก็จะสอบแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยกัน ไป แล้วบางทีอาจารย์จันทร์ถึงศุกร์หน้าอาจจะไม่ลงคลิปแล้วแค่ชั่วคราวค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงสอบค่ะแล้วพอสอบก็ต้องอ่านหนังสือทบทวนค่ะ ไป วันนี้คือจะถ่ายประมาณ25 นาทีเลย
มันไปเอาเขาอยู่ตรงกลางแล้วมันเอา
ไปเลย
สอบไปอยู่
ทำไมทำไม
พอไปตรวจเขาก็บอกนี่ไปตั้งกรรมการยังไงทำไมไปเอา
กลัวดัง ไม่รบกวนไอ้แดงก็แล้วกัน
ก็โดนไปรอบหนึ่งแล้ว
ให้ไปแถวนี้แล้วไอ้แดงเดี๋ยวโดนไม่ใช่เลยหรอก เจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเอง
แล้วก็งงๆแล้วเนี่ยให้มัน
ไป
รวบรวมหลักฐานมัน
วันนี้คือคลิปมันจะน่าเบื่อหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีคอนเทนต์ดีๆทำเท่าไหร่ไป ไป มาชวนแม่ไปอ๋อ ไป แม่คะ
ไปหรอก ไปเหมือนเราไปนั่งทำงานให้มันน่ะ
แม่คะ
พี่
แม่คะ
กำพลยังบอกเลยว่า
แม่คะ
ไปฟ้องก็ไม่ชนะหรอกไปฟ้อง
ไปตรงเนี้ย
กำพลบอกแกสอบ
ตรงนู้นนะคะแม่ไป แม่คะ
แล้วไม่ชัดเจน
กำพลนี่คืออะไรประหลัดอำพลนั่นเหรอ
เอออำพลใช่ไหมเออ
ไปตรงนู้นไป
แกสอบข้อเท็จจริงรอบแรก
ไป
เจนเขาก็เลยสอบอีกรอบ
ไป ไปไปไปได้แล้วไป วันนี้ถ่าย25 นาทีเดี๋ยว พอลงเสร็จก็คือจะลบคลิปลบ DVO ไงไม่งั้นมันจะเมมเต็ม
ใช่ ไปไหนเธอไป
ต้นตรงโน้นอะ เห็นปะเห็นคฤหาสน์บ้านหลังโตของโตโตของเรานะ แล้วคลิปที่แล้วกล้องที่ใช้แล้วก็กล้องที่ใช้ถ่ายก็คือเป็นโทรศัพท์นี่แหละคือเป็นโทรศัพท์รุ่น Oppo ค่ะ
นี่ก็ส่องเธอก็ส่องอย่างนี้สิ นี่บริเวณบ้านของเรา
นี่คือบริเวณว่าบ้านแล้วก็เป็นบริเวณเพื่อน บ้านค่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ใบไม้
โอเคตก ไปขึ้นไปกันเถอะไป เฮ้ยคนปั่นจักรยานมา ไป นี่เราอยู่ในโซนของหินแล้วค่ะไป งงไหมว่าไปทางอยู่ๆทำอะไรจากเพื่อนบ้าน นั่งไปถ่ายรูปซะหน่อย มุมสูงไปไหม มุมห้ามอย่าสูงไป มุมอย่าสูงไป เฮ้ยไม่ใช่มุมสูงขนาดนั้น โอเคมุมนี้ เฮ้ยมุมนี้ได้ วันนี้มานั่ง โพสท่าใน DVO ด้วยตรงโน้นนั่งตรงโน้นตรงโน้นอ่ะตรงเนี้ย มันจะมีพวกหินอ่อนสวยๆงามๆด้วยค่ะวันนี้อาจจะเห็นไม่เห็นพวก เดี๋ยวก็คือจะถ่ายรูปถ่ายอีกที ไปเกาเขา แม่ค่ะวันนี้คือแม่คุณแม่เองค่ะ สูงเกือบเท่ากันแล้วตอนนั่งอ่ะ
<laughs> เท่ากันแล้ว
เปล่าหรอกเตี้ยกว่านิดนึง
อืม
ไปดูแถวอื่นบ้างค่ะ วันนี้จะถ่าย25 นาทีนะแต่ถ้าใครจะถามว่าใช้กล้องรุ่นอะไรหรือว่าใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรถ่ายก็คือใช้โทรศัพท์รุ่นยี่ห้อ Oppo ค่ะ
Oppo F7
Oppo S7 ค่ะ แถวนี้ด้วย ดีกว่าไปนั่งไป ว้าย หินแหลมจริงอ่ะ นี่ค่ะคือรูปใน DVO ค่ะ ใช่เรียบร้อยไป ไปต่อค่ะ โอ๊ย
โอ้ย
เจ็บหิน
ลุกไม่ไหวแล้วอ้วนอ้วน
แหลม หินมันทิ่มขา วันนี้ยืนเป็นสไตล์เขาวงกต กันละกัน นี่ค่ะคือเขาวงไม่ใช่เขาวงกตโอเคไป เรียบร้อยแล้วค่ะให้มาดูท่าเก๊กท่าแป๊บหนึ่งค่ะ ไป แต่ถ้าใครจะถามว่าถ่ายใช้กล้องรุ่นอะไรคือ Oppo S7 ค่ะ เอ๊ะ นั่งเฉยๆนั่งแบบสไตล์ ว้าย นี่ค่ะให้ดู โอเคไปได้ค่ะ โอ๊ย ไป
ไปไหนไปบ้านเรา
ไม่ใช่ ไปทางนั้นเฉยๆ มันพวกหิน โอเคไปกลับบ้านกัน กลับบ้านไปดูฝั่งนู้นแป๊บนึงว่าคุยเสร็จยัง แล้วพรุ่งนี้คือจะลงคลิปตอนเย็นนะคะ แล้วส่วนวันอาทิตย์ก็คือไม่ลงเลยค่ะ กลัวแล้วเพราะว่าหินมันทิ่มอ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ๆก็มาทิ่มนะ อยู่ๆ ไป พี่ลีกลับมาจะสวนดอกไม้เมื่อกี้แล้ว พี่ลีกลัวดัง กลัวดังทำไม
ถ้าต้องแยกสองคนไปที่อัยการ
เธอรีวิวรถฉันเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปรับในช่วงที่
เป็นสปอนเซอร์ให้เธอตั้งนานแล้วนะ
แล้วก็ต้องจ่ายเงินฉันด้วยนี่ค่ะคือ รถฟอล์กลิฟต์คันสีแดงค่ะคือดีมากแล้วก็ร้านอยู่ที่นครปฐม ชื่อร้านคือรถฟอล์กลิฟต์นครปฐมค่ะ ค่ะ คือดีมากเลยค่ะคันนี้ ใครจะซื้อก็คือมาซื้อได้นะคะ โอเคเจ๊ แต่งงไหมว่าทำไมฉันสปอนเซอร์แป๊บเดียว
ทำไม
ฉันบอกว่าคันนี้ดีมากเฉย
มันน่าจะพี่
ไม่ใช่
ยังไงเธอไม่บอกเครื่องดีปั๊มดีเกียร์ดี
เครื่องดีปั๊มดีเกียร์ดีด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้คือนั่งพักแป๊บนึงค่ะ แต่มีแมวน้อยตัวหนึ่งที่นอน เห็นนอนก็ตั้งแต่ 5 โมงเย็นละ
มันมีหน้าที่ต้องไปตรวจหัวหน้า
พี่ลีเป็นไงบ้างอะวะเป็นไงบ้าง สบายดีไหม โอเค การเรื่องค่ะ อะไรหนูถ่ายกล้องหน้ามันไม่ติดหรอก
ผู้บังคับบัญชา
เสียงเข้าก็ช่างมัน
ส่วนผิดหรือไม่
โอเคค่ะวันนี้คือจะใครจะถามอะไรก็คือลงคอมเมนต์มาถามได้
มีอ่ะ
แล้วถ้าใครอยากถามว่าใช้กล้องอะไร
ครบ ไม่ใช่เรื่องตัวเองเป็น
ก็คือใช้กล้อง Oppo F7 หรือ S7 อะไร อย่างเงี้ยแหละค่ะ โอเคไป ไหนไปเล่น ทรายกัน แม่คะ
การเงินน่ะไม่โดน
แม่คะหนูไปเล่น
ที่ก็โดน
แม่คะ
ลด
แม่คะ
เดือน
หนูไปเล่นทรายก่อนนะ
โอเค
ไปเล่นทรายกันค่ะรอบนี้ต้องให้แม่ถือแล้วค่ะทุกคน ชูมี I rather to me แล้วคือจะมาตั้งกล้องละ เล่นทรายไปด้วยถ่ายกล้องไปด้วยก็ลำบากนะคะ ตัวอีหยังเนี้ย ไอ แม่คะ มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้มันเลื้อยดำๆเล็กๆอะค่ะแม่มาดูหน่อย มาดูหน่อยค่ะแม่ อะไรคะแม่ มาก็เรียก แม่หนู แม่คะหนูจะเล่นทรายดีๆอะค่ะ หนูเล่นทรายอะ หนูก็จะไปเล่นทราย
เข้าใจไหมประมาทเลินเล่อทำให้ราชการเสียหาย
ทำไมอะคะแม่
ไอ้คำว่าประมาทกับเจตนาทุจริตนี่ไปกันไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปดูให้มีตัวอะไรอ่ะนะ
อย่างมึงประมาทขับรถชนคนตายเนี่ยเขาจะมองว่ามึงเจตนาฆ่าคนตายไม่ได้นะเพราะประมาทคือไม่มีเจตนา
มันเป็นตัวเลื้อยๆดำๆเล็กๆอะ แต่ป่านนี้น่าจะไปแล้วแหละ
ตัวในใจอะไร
ใช่ตัวนี้แหละ
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ตัวนี้แหละ
กิ้งกือไง ตัวกิ้งกือไง ไป เรียบร้อย
ตัว
ตัวกิ้งกือไม่มีอะไรไม่มีพิษ
กิ้งกือตัวแสบ มาแย่งซีนไถ่คิม ไป ซ้ายก็จะหยาบหยาบหน่อยเพราะว่ามันโดนแดดมานานนะ ไปตาก นี่เล็บเข้มซะ เล็บ จะเล็บเข้าซ้ายเพราะดินน้ำมันละเล็บเข้าซ้ายเพราะ เล็บเข้าซ้ายอะไรนะ มาเล่นซ้ายแล้วจะเล่นอะไรดีล่ะ ไป ห้ามบีบมันไม่งั้นพังหมดแน่ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุด แล้วหลัง ไม่สนเราจะเล็บยุ่งเล็บ เราต้องผ่านได้ทุกสถานการณ์ไป ตาย ปุ๊บ ไป เล่นให้คุ้มก่อนค่ะ ไปไอ้หมูตัวแสบ ทำไมมันเรียบผิดปกติอะ นี่ก็มันเป็นทรีนค่ะทรีนนี่ ไปเราจะเหยียบแล้วค่ะ ไป ตอนนี้คือ ถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย